นี่ฝนตกอากาศดี ป้าก็เลยไปเอาพริกค่ะ พริกนี่คือพริกชี้ฟ้านะคะ ที่ป้าไปทำคลิปตอนนั้นเนาะ เพาะไว้ทั้งเมล็ดสดๆ ป้าก็ไปเพาะ งอกดีค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็เลยเตรียมมาที่จะมาปลูกแยกลงกระถางเพื่อที่จะไปอนุบาลรอลงสวนนะคะ เพื่อที่จะประหยัดเวลา ถ้าเราไปลงสวนเลยเราก็ไม่มั่นใจว่าแล้งนี้จะรอดหรือไม่รอด เพราะฉะนั้นป้าจะเอาไปลงกระถางก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขารอดต้นไหนไม่รอดต้นไหน เราจะได้เอาไปลงสวนได้ถูกนะคะ นี่ป้าก็เอามาเลย จะจัดทำแบบนี้ค่ะ จะเอาต้นที่แข็งแรงที่สุดก่อนนะคะ กระถางละสองต้นป้าก็คัดมาเลยหนึ่ง คัดต้นที่แข็งแรงแข็งแรงที่สุดอ่ะ กระถางละสองต้นก็พอ สี่กระถางก็เท่ากับแปดต้นนะคะ คัดออกมา อันนี้ยกมาเลยทั้งยอดเลย ทั้งพวงเลยก็ไม่เป็นไร เราก็จะปลูกทั้งพวงนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องแยกรากให้เขาชอกช้ำเนาะ เสร็จแล้วแบบนี้นะ อันนี้พอต้นนี้เหลือคัดแล้วใช่ไหมคะ ป้าก็จะเอาดินมาใส่ไว้รอบๆ เพื่อที่จะให้เขาโตได้อีกนะ เอาไปวางไว้ในร่มๆที่เดิม แล้วเราก็รดน้ำไว้ เดี๋ยวเขาก็แข็งแรงต้นต่อไป เราก็จะได้มาปลูกในลำดับต่อไปนะคะ ก่อนปลูกเลยป้าก็จะเด็ดยอดนะคะ จะได้จัดทรงพุ่มให้เขาได้เนาะ เด็ดยอดไปจะได้ลดการคายน้ำด้วยค่ะ นี่เด็ดยอดแบบนี้ แล้วป้าก็ลงปลูกเลย เจาะตรงกลางๆ ดินก็จะดินพอชุ่มพอดีนะคะ แล้วก็กดลง นี่ค่ะ แน่นๆแบบนี้ กดตรงโคนเขาแน่นๆเลยนะคะ กดแน่นๆเลย เวลาเรารดน้ำเขาจะได้ไม่โค่นนะคะ กดแน่นๆเลย รากเขาจะได้จับดินได้ไวค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปป้าก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็ดยอดปลูก เด็ดยอดปลูก เท่ากับได้สี่กระถางนะคะ วันนี้ปลูกได้สี่กระถาง เดี๋ยววันต่อไปเราก็ปลูกไปอีก ต้นแข็งแรงเราก็ปลูกอีก ปลูกอีก ปลูกอีก ทยอยปลูกแบบนี้ค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลย เด็ดยอด ใบก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ จะเอาไปทำปุ๋ยค่ะ ไม่ได้กวาดทิ้ง ใบไม้ทุกใบป้าจะเอาไปทำปุ๋ย มีประโยชน์ต่อต้นไม้อีกต่อไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สี่กระถาง สี่กระถาง ตามด้วย พอเสร็จแล้วป้าก็จะเก็บน้ำซาวข้าวเอาไว้ทุกวัน ป้าก็จะรดด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ รดด้วยน้ำซาวข้าว เสร็จแล้วเราก็ไปวางไว้ในร่มนะคะ วางไว้ในร่ม 7 วัน แล้วก็ค่อยเอาออกไปอยู่กลางแจ้งนะคะ วางไว้ในร่มตรงนี้ก็ได้ ตรงที่เราปลูกนี่ก็ได้ เดี๋ยวก็ค่อยขยับออกไปให้เขาฟื้นตัวดีก่อนนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับการปลูกพริกชี้ฟ้าของเรานะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้ารองจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ